สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับนุกเองนะคะ เพิ่มเติมคือเสียงยังไม่หาย วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวมาส์กหน้ากัน ซึ่งเดี๋ยวจะมีมูเนี่ยอยู่ในห้องด้วยมันก็จะเสียงดังนิดนึง เราก็ต้องมองมองข้ามไปเนาะประเด็นคือมาส์กหน้าที่เราจะมารีวิวในวันนี้เป็นมาส์กหน้าตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าน่ากินที่สุดแล้ววันนี้ก็คงจะอดใจไม่ได้ที่จะลองกัดลองชิมให้ทุกคนดูเนาะอ่ะเดี๋ยวพูดถึงก่อนละกันเพราะว่านุกอะได้น้องคนนี้มาจากการเลื่อน Instagram ผ่านๆหรือเลื่อน Twitter นี่แหละไม่แน่ใจแล้วก็เจอใครสักคนนึงอะใช้แล้วทางเราก็คือชอบมากก็เลยได้น้องคนนี้มานะคะ อันนี้คือ Chornya Seaweed the Real Mask เป็นแผ่นแบบมีข้างบนกับข้างล่าง แล้วก็เนื้อมาร์กอะมันเป็นสาหร่ายจริงๆ ทางเราก็เลยคิดว่าคนอะไรจะเอาสาหร่ายทั้งแผ่นมามาร์กหน้านุกอะได้อ่านมาประมาณหนึ่งว่ามันคืออะไรยังไงแล้วทำไมเราถึงต้องเอาสาหร่ายตัวเนี้ยมาพอกหน้านะคะ จุดประสงค์ของการมาร์กหน้าที่เป็นน้องสาหร่ายเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะเหมาะกับคนที่เจอแดดเจอมลภาวะนะคะ หรือว่าช่วงเนี้ยที่เราเจอฝุ่นเยอะๆนะแล้วก็แบบมีสารพิษตกค้างอยู่ในผิวเนี่ยก็จะเหมาะกับไอ้น้อง seaweed ตัวนี้นะ แล้วเขาก็บอกว่าสาหร่ายที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นสาหร่ายทาชิมะคือก็ไม่ใช่สาหร่ายเถ้าแก่น้อยด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือไม่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นสาหร่ายที่ช่วยดูดซับสารพิษแล้วก็ช่วยดีท็อกผิวต่างๆ ให้ผิวเราเนี่ยกลับมามีสุขภาพดีอีกครั้งนั่นเอง นอกจากจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วเนี่ยยังช่วยลดความร้อนบนผิวนะ ก็คือจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นผื่นแพ้หรือว่าคนที่แบบกำลังมีสิวปะทุปะทุต้องการทำให้หน้าของเราแบบรู้สึกเย็นขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบมาร์คที่เขาช่วยปลอบประโลมผิวได้นะ ถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้ตู้เย็นแล้วแช่ใช้ตู้เย็น ถ้าเกิดว่าใครเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วใช้เนี่ยก็จะดีมากๆนะคะ ที่สำคัญก็คือทำให้ผิวของเราเนี่ยกระชับขึ้น แล้วเขาก็เคลมมาว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าแล้วก็กระนะคะ เพราะว่าเวลาเราเจอแสงแดดอะไรเนี่ยเขาบอกว่าสาหร่ายเนี่ยจะช่วยได้ ซึ่งส่วนตัวนุกอะไม่ได้มีฝ้ากระแต่อย่างใดแต่เขาแบบเคลมมารุนแรงมากว่าเออมันจะช่วยเรื่องของฝ้าแล้วก็กระได้ ถ้าเกิดว่าใครมีฝ้ากระก็คือซื้อไปลองได้ และและและเขาเป็นสาหร่ายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือพูดมาขนาดนี้เราก็คงต้องไปแกะลองใช้แล้วเดี๋ยวนุกไปคลีนหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วคือมันน่ากินจริงไหมแล้วมันกินได้จริง ๆ หรือเปล่านะคะ มาหลังจากที่เราไปล้างหน้ามานะคะ สภาพผิวหน้าเราก็คือพร้อม หลังจากที่เราเปิดซองมานะคะ หนูก็ขอเตือนว่าคือน้องคนนี้ essence เขาอ่ะมันค่อนข้างจะแบบชุ่มชื้นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแกะออกมาต้องมีความแบบระวังนิดนึงไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะหกออกมาเยอะนะคะ แล้วก็คือเสียดาย อันนี้ก็จะเป็นแบบชิ้นส่วนของมันนะคะ ก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นชิ้นแบบ seaweed อะเวลาเราใช้ก็คือแกะออกมาโอ้ยทุกคนมันมันเป็นกลิ่นสาหร่ายจริงๆ มันเป็นสาหร่ายเลยอะ อืมแล้วเวลาที่เราแปะไว้ที่ผิวนะคะ ก็คือจะรู้สึกได้เลยว่ามันเย็นสบายมากๆขึ้นเป็นสาหร่ายจริงๆ นี่พูดเลย แล้วตอนนี้เราคือเราเหมือนกับปะเลยอะนึกว่า สิ่งนี้ Amazing จริงกับเบลมาก นี่เป็นแบบชิ้นข้างบนนะคะ ก็จะเป็นสองชิ้นใช่ไหมขอแปะก่อนแล้วเดี๋ยวพูด ทุกคนหนูชอบมาก มันกินเหมือนเรากินสาหร่ายย่างมิโซะซุป แล้วประเด็นก็คือตัวแผ่นอ่ะมันจะมีความหนาอยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่ามันจะเกาะกับผิวหน้าของเราอ่ะได้ดีหอมมาก หอมสาหร่ายอ่ะ ถ้าเราเป็นคนชอบกินสาหร่ายอันนี้คือตอบโจทย์สุด อาจจะพูดคร่าวๆให้ฟังก่อนก็คือแผ่นเนี้ยเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีตามที่เรามาร์กหน้าปกตินะคะ ก็คือตัวแผ่นมันจะเหมือนหดตัวลงทำให้มันแนบกระชับกับผิวหน้ามากยิ่งขึ้น คือนุกอะไม่ได้เอามาร์กนี้แช่ตู้เย็นนะ แต่ว่ามันจะเย็นทันทีเลย คือพอเราวางลงไปที่ผิวคือมันจะเย็นเลย แล้วมันจะแบบหอมสาหร่ายมากนุกว่ามันต้องใส่ในมิโซะซุปได้ ส่วนนอกจากสารสกัดของสาหร่ายนะคะ เขาก็ยังมีน้ำมันของโรสแมรี่ก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายขึ้น มีคอลลาเจนนะคะ ใช้ได้ทั้งคนหน้าแห้งแล้วก็หน้ามันเลย เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวนุกมาแกะออกให้ดูกันว่าสภาพผิวหน้าของเราเนี่ยหลังจากที่เรามาร์กเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็ชุ่มชื้นไหมแล้วแบบเด้งไหมแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงให้คะแนนยังไงกับตัวนี้นะคะ ทุกคนนุกแบบเหมือนกระปะเลยอะ อยากกิน หลังจากมาร์กไปเมื่อกี้มีความประทับใจเวอร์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 ก็เลยถึงขั้นต้องอัด story ไอ จี คือนุกอะ love มากเพราะว่ามันสนุกแล้วเรารู้สึกเหมือนเราเป็นกระปะ แล้วมันหอมน่ากินดี แต่ว่าตอนนี้คือแบบครบ ยี่สิบ นาทีแล้วก็จะเห็นว่าแผ่นมาร์กอะมันรู้สึกว่ามันตึงแล้วก็แนบสนิทหน้าขึ้นอย่างที่บอกนะเดี๋ยวเราจะลองแกะมาดูอยากชิมเลยอะอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน อ่าก็คือดูดีมีชาติตระกูลหน้าก็คือแจ่มใสผ่องใสมากที่ชอบอะอย่างที่บอกมันสนุกสนานมากขอแนะนำทุกคนทุกคนอยากเห็นหนุกลองชิมปะเราจะเป็นการลดขยะให้โลกว่าถ้าสมมติว่าเราแบบว่าเอามาร์กหน้าที่เรามาร์กมาชิมเดี๋ยววันนี้จะมาร์กให้พี่บอสขอลองกัดได้ปะ เอาแบบชิมรสสัมผัสแรกก่อนมันจะมีความแบบเป็นสาหร่ายแล้วก็เค็มๆนิดนึงมันมีความเค็มๆจริงๆนะ อุ๊ย ทุกคนคือมันกัดได้เป็นจริงหนูว่ามันเป็นสาหร่ายจริงๆเลยเนี่ยอยากเคี้ยวแล้วกลืนเลยอ่ะกินได้ไหมอ่ะประทับใจมากนุกจะซื้อใช้ต่อเรื่อยๆชอบมากๆค่ะอ่ะให้ดูแบบหลังจากการใช้ก่อนเพราะว่าคือเวลาใช้เสร็จเขาก็แนะนำว่าเอาออกก็ตบๆให้เขาเข้าผิวนิดนึงนะหน้าเราก็จะมีความมีกลิ่นสาหร่ายหน่อยๆแต่ว่าเราไม่ต้องล้างหน้านะคืออย่างนี้ก็ไปนอนได้นุกชอบตรงที่หน้ามันดูแบบฟูๆอันนี้ถ้าเราแบบใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพวกฝ้ากระก็จะแบบจางลงด้วยพูดถึงราคากันบ้างเพราะว่าน้องคนนี้เขาก็มีความแบบแอบแรงนิดนึงแต่ด้วยความสนุกเราก็แอบยอมนะหนึ่งกล่องนะคะที่นุกเปิดให้ทุกคนดูอย่างเงี้ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสามแผ่นใช้ได้สามครั้งก็คือ reuse ไม่ได้นะราคาทั้งหมดก็คือสามแผ่นเนี้ย สองพันสองร้อย บาทนะคะซื้อได้ที่เว็บเขาหรือว่าตามในแบบ ไอ จี แอดไลน์ หรือว่าแบบ Facebook ก็ได้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะแต่ส่วนตัวคือประทับใจเขาบอกว่าข้อแนะนำคือควรแช่ตู้เย็นไว้ก่อนใช้ก็อย่างที่เราบอกนั่นแหละว่าถ้าแช่ตู้เย็นแล้วก็คงจะฟินฟินขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็คือประทับใจน้องเขามากจะบอกทุกคนว่ามันสามารถชิมได้นะนี่ว่ามันน่าจะมีความอร่อยเดี๋ยวปิดกล้องไปแล้วจะไปลองแบบเคี้ยวแบบจริงจัง <laughs> วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าตอนนี้แบบสนุกสนานมากไปแล้วเนาะบ๊ายบาย ดูแลสุขภาพนะจ๊ะเลิฟ